สวัสดีครับวันนี้เถียงนาน้อยพลังงานทดแทนนะครับ จะพามาดูระบบ โซลาร์เซลล์ระบบ off grid นะครับ ของเถียงนาน้อยเองนะครับ พื้นที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ เขตพื้นที่นี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็เลยต้องใช้พลังงานทางเลือกนะครับ ระบบ off grid ของเรานะครับ ของผมนะครับ ตอนนี้ ใช้งานมาจริงๆจังๆนะครับ น่าจะเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะครับ ระบบของผมไม่มีอะไรมากนะครับ สองแผ่นนี้นะครับ สองแผ่นนี้ สเปคแผง เป็นลองจินะครับสามร้อยหกสิบวัตต์โมโนนะครับอนุกรมกันนะครับ ชาร์จ ผมร้อยสายไปใต้ดินนะครับ ขึ้นที่เถียงนาใน ไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า พวก กล่องควบคุม อินเวอร์เตอร์เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้สภาพก็ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับฝุ่นอาจจะเยอะนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูสเปคแผงคร่าวๆนะครับ เป็นแผงลองจินะครับสามร้อยหกสิบวัตต์โมโนนะครับ ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่เนาะ ช่วงโปรของ Shopee นะครับแผ่นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรวมส่ง สองแผ่น สามพัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ชุดควบคุมเราข้างในนะครับ เรามาดูชุด control ของเรานะครับไม่มีอะไรมากนะครับ แผง อ่าเส้นนี้เส้นแผงต่อจากแผงมานะครับ เข้าเบรกเกอร์นะครับ เข้าเบรกเกอร์แล้วมาเข้าที่เครื่องนะครับ สักครู่นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นไฟจากแผงมานะครับบวกลบนะครับ อันนี้ เป็นสายจากแบตเตอรี่นะครับ สายแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่นะครับ ผมจะต่อผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เอาแบบง่ายๆไปก่อนนะครับเน้นเน้นใช้งานครับเพราะว่าใช้พลังงานไม่เยอะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่เรานะครับจะเป็นระบบ เอ็น เอ็ม ซี นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ตัวนี้ แบตชุดนี้นะครับใช้มาสามปีแล้วนะครับ สามปีก่อนหน้านี้เราใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมมือสองนะครับยี่สิบสี่โวลต์เหมือนกันครับร้อยแอมป์แต่ว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ มันเก็บไฟได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตัวนี้ใช้มาสามปีรู้สึกว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ รู้สึกว่าตอนนั้นจะสั่งมาน่าจะประมาณ สี่เจ็ดก้อนนี้น่าจะประมาณประมาณหมื่นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้มี Active Balance นะครับผมต่อเน้นเน้นต่อ บี เอ็ม เอส อย่างเดียวครับ อาศัยแค่ว่ามาหมั่นตรวจเช็ค ไฟเฉยๆนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูที่กล่อง control นะครับ มาดูว่าตอนนี้ผลิตไฟได้ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ input จากแผงนะครับ เจ็ดสิบสี่โวลต์นะครับ ไฟมาจากแผงนะครับ หกจุดเจ็ด แอมป์นะครับ กระแสชาร์จนะครับอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าวัตต์นะครับ อ่า มาดู boost ลงแบตเตอรี่นะครับ สิบหก แอมป์นะครับ สิบห้า สิบหก แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม พี พี ที นะครับ แปดสิบ แอมป์ Hybrid Inverter นะครับ แต่ก่อนผมใช้เป็น อินเวอร์เตอร์ หม้อแปลงสีเขียวนะครับ แต่ตอนนี้ย้ายย้ายไปประจำการที่สวนยางนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้มามาใช้ครับ ตัวนี้สามารถดู ผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ ดูไฟผ่านระบบ Wi-Fi ได้ครับ เพราะอยู่นี่อยู่นี่มี Wi-Fi นะครับ อ่า นี่เรามาดูใหม่ อ่านะครับ กระแสชาร์จลงแบตนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กว่านะครับ แบตเตอรี่แบตเตอรี่อยู่ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ยังยังไม่เต็มนะครับ อ่า โหลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เรามาดู ระบบไฟออกก่อนนะครับ เอ ซี นะครับ จะต่อไฟ เข้ามาออกออกออกมานะครับ โดยผ่านตัว ตัวนี้ครับ อ่า มิเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปเข้า อ่า เบเกอร์ เอ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์แนะนำเลยนะครับ เขาจะบอกนะครับว่าตอนนี้ ไฟออกจากเครื่องกี่โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับกี่โวลต์ กระแสตอนนี้ใช้ไปที่กี่แอมป์นะครับ แล้วก็ กำลังวัตต์นะครับ ใช้ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คือหน่วยไฟทั้งหมดที่ใช้นะครับ ตัวนี้เป็นก้อนที่สองแล้วนะครับ ก้อนแรกของผมได้ มันขึ้น เก้าเก้าเก้า แล้วนะครับ แล้วผมก็ เคลียร์ไปแล้ว แต่ว่ามันตัวนั้นมันมันมันเสีย ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับที่ซื้อมาใหม่นะครับ ถามว่าโหลดตอนนี้มีโหลดอะไรบ้างนะครับ หลักๆ ยี่สิบ วัตต์ ตอนนี้น่าจะเป็นหลอดไฟนะครับ กับ กล้องวงจรแล้วก็เราเตอร์นะครับ จริงๆตู้เย็นก็เสียบนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ทำความร้อนไอ้มันยังไม่ได้ทำความเย็นนะครับ ตู้เย็นก็มีนะครับ ตู้เย็นจะเป็นตรงนี้ครับ ตู้เย็น ตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้เพิ่งเอามาประจำการได้หกเดือนแล้วนะครับ Hybrid Inverter นะครับ สามพันสองร้อย วัตต์ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ การใช้งานก็โอเคเลยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดงานอะไรเลยนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราไว้ดูในแอปนะครับ เราสามารถดูออนไลน์ได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้ กระแสไฟของเรานะครับ อยู่ที่ ชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่ ปริมาณแบตเตอรี่ชาร์จได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ สามารถดูเรียลไทม์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรียลไทม์ หรือย้อนหลังหนึ่งวันหนึ่งเดือน หรือหนึ่งปีดูได้หมดเลยนะครับ เขาจะเก็บ ข้อมูลไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มาดูกำลังไฟที่ผลิตได้ตอนนี้นะครับ แอปที่ที่ใช้นั่นคือ Smart อี เอส นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่าเนี่ยผมตั้งชื่อไว้ว่า Solar Farm นะครับ อ่ามาดูกระแสไฟที่ผลิตได้ตอนนี้นะครับ กระแสไฟนะครับ ตรงแผงนี้นะครับ ผลิตไฟตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหก วัตต์นะครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ แล้วก็เอาไปใช้อยู่ที่ บายพาสไปใช้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม วัตต์นะครับ แบตเตอรี่อยู่นี่ตอนนี้ชาร์จได้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กระแสชาร์จตอนนี้ ยี่สิบสอง แอมป์ นี่ครับ มี มีบอกทั้งหมดนะครับ พี วี Input เจ็ดร้อย โอ้ เจ็ดร้อย ขออนุญาตนะครับ เจ็ดสิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ พี วี Input Power นะครับ ที่เป็นวัตต์นะครับ สี่ร้อยหกสิบหก นะครับ มาดูนะครับ กราฟของเขานะครับ จะดูกราฟได้ด้วยนะครับว่า สีเขียวนะครับ สีเขียวจะเป็นกำลังใช้ไฟของ เอ ซี นะครับ จะเห็นว่า มันจะมี ขึ้น มีลงเป็นจังหวะจังหวะนะครับ อันนี้คือจังหวะทำความเย็นของตู้เย็นนะครับ มันจะดึงไฟนะครับ ส่วน ส่วนกระแสที่ช้านะครับ จะเป็นสีส้มนะครับ เห็นไหมครับ ช่วง ช่วงหกโมงนะครับ ช่วงหกโมง กราฟจะเริ่มขึ้นนะครับ แปดโมง สิบโมงครับ กระแสชาร์จก็จะขึ้นมาในตัวนี้ครับ เวลาเก้าโมงสี่สิบเจ็ดนะครับ เนี่ย มันจะขึ้นมาบอกเลยครับ สามารถดูย้อนหลังได้รายเดือนก็ได้นะครับ ว่าผลิตไฟได้เท่าไหร่นะครับ รายปี แล้วก็รวมทั้งสิ้นนะครับ อันเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับ และสามารถเช็คได้ย้อนหลังด้วยนะครับว่า ช่วงเวลา เท่าไหร่ มีแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นผมจะย้อนไปดูตอน ช่วงสักตีห้าห้าสิบนะครับ อ่า เรามาดูครับ ช่วงตีห้าห้าสิบแบตเตอรี่ผมจะเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ ยี่สิบสี่จุดสอง นะครับ หรือประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ย ถือว่า โอเคเลยนะครับ สามารถดูดูได้ตลอดเวลาครับ ท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่แนะนำนะครับ สำหรับการสั่งนะครับ แนะนำให้เก็บโค้ดส่วนลดไว้ไว้สั่งก่อนนะครับ เราจะได้ สั่งในราคาไม่แพงนะครับ อย่างของผมนะครับ ราคาตั้งต้นอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย นะครับ หักค่าส่วนลดไปแล้วเหลืออยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ก็ แนะนำเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นพลังงานทางเลือกที่โอเคเลยนะครับ แต่ที่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ควรมีนะครับสำหรับ ท้องไร่ท้องนานะครับ ที่แนะนำให้ต้องมีทุกที่เลยนะครับ ก็คือระบบกล้องวงจรปิดนะครับ อย่างตัวเนี้ยของเราก็มีนะครับ ของเรามีอยู่มา เจ็ดแปด ตัวนะครับ ดูออนไลน์นะครับ สังเกตนะครับ อยู่นู่นก็จะมีตัวหนึ่งนะครับ เนื่องจากมันเป็นพื้นที่ห่างไกลนะครับ เป็นพื้นที่ห่างไกลทีเนี้ย เวลาเราไม่อยู่นะครับ เราไม่รู้ว่าใครจะมานะครับ ไม่รู้ว่าใครจะมาดีหรือมาร้ายนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ดีกว่า ดีกว่าไม่มีนะครับ อย่างน้อยเราก็อุ่นใจครับ เวลาเราไม่อยู่นะครับ เราก็สามารถดูออนไลน์ได้ครับ ว่าตอนเนี้ยเถียงนาเราเนี่ยมีมีใครอยู่ไหม มีสภาพเป็นยังไง อันนี้คือสภาพโดยรอบนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ